อืมตรงไหนเราสำรวจไปแล้วบ้างนะจุดที่เราสำรวจไปแล้วเหรอ สำรวจไปแล้ว สำรวจ เราสำรวจตรงไหนไปแล้วบ้างอะแถวนี้ยังไม่ได้สำรวจชัวร์ปาบ อู้เออเราอัปเกรดกระเป๋าได้แล้วนี่หว่าอัปเกรดแบบ เดี๋ยวแบบอีกขั้นหนึ่งคืออะไรทองทองเราก็มีเหลือๆป่ะขั้นทองเสร็จเป็นขั้นอะไรขั้น diamond ไอ้ขั้น diamond นี่แหละนรกแตกแบบนรกแตกจริง แต่แค่นี้เราก็แบบเก็บของได้แบบอูฟูแล้วเนี่ยดูดิ อูฟูจริง ทองค่อยว่ากันแล้วเราสำรวจเมืองนี้หน่อยแล้วก็ทองก็ครบแหละแล้วค่อยเข้ากระเป๋าต่อได้แบบชิวๆขนาดสำรวจยังไม่เสร็จนะเนี่ยยังเหลือเยอะเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นตัวอะไรอ่ะ ตัวอะไรไม่รู้แต่รู้คิดว่าว่ายน้ำได้แล้วมันดูเท่มากเลย หน้าตาเงี้ยเท่มันดูหน้าตามันมันอ้วนกลมดีอะเรียกว่าอะไรอะ สามแปด จับไหม ไม่ว่ายน้ำเลยนะเออจับ ว่ายน้ำได้ปะแต่ตัวมันเบ้งเกินไปปะมันเหมาะกับการว่ายน้ำจริงเหรอ ไม่เอาอะว่ายน้ำเราเป็นลาพัดดีกว่า ถ้าขืนใช้ในว่ายน้ำแล้วก็ มันค่อนข้างใหญ่ไปอะที่จริงเรารู้หมดแล้วนะ เนี่ย เรารู้แบบหมดหมดแล้วจริงๆหมู่บ้านเนี้ยแต่ว่าเรายังไม่เจอสิ่งหนึ่งเลยหมู่บ้านนี้สิ่งที่เรียกว่า waystone มันอาจจะไม่ใช่หมู่บ้านของเราเป็นหลักก็ได้เราไปหมู่บ้านอื่นไหมตรงนี้มียิมอ่ะ อืม เออยิมมังกรใช่เราตอนแรกเราเข้าใจผิดเป็นยิมหิน ดูไงยิมมังกร ยิมมังกร เรา mark ไว้เลยดีกว่ายิมมังกรอ่ะ แต่เราอยากได้ waystone อีกสักอันหนึ่งอ่ะ เมืองนี้มันก็ใหญ่ดีแหละ แต่มันถ้ารู้เสร็จแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไปละโชคดีเมืองนี้ เรารู้เสร็จเรียบร้อยแล้วไป ผจญภัยต่อแบบยาวๆเป้าหมายเรายังมีเยอะ ก็คือจับตัว จับตัวนู่นจับตัวนี่เยอะแยะไปหมดเลยอืม โอ้ อันนี้มันเมืองมันใกล้กันเหมือนกัน ยิมใช่ไหม ยิมชัวร์ป้าบ เออ ไม่ใช่เมืองแต่เป็นยิม ซึ่งยิม เราวิ่งพุ่งไปเลยได้ปะอันนี้ยิมหินชัวร์ อันเมื่อกี้ยิมมังกรมีอะไรที่เราพอจะแบบ รู้ได้มั้งไหม เราไม่ต้องการสู้ตอนนี้หรอก ใช่ไหม ลองดูแป๊บนึงว่าใช่ยิมหินไหม ท้าสู้เลย ไอ้หนุ่มไม่รู้ได้ <gasps> รู้ได้ รู้ได้รู้ได้รู้ได้รู้แป๊บ รู้ว่านี้เป็นแก๊งร็อกเก็ต มันใช่ยิมหรือเป็นแก๊งร็อกเก็ต เริ่มไม่มั่นใจ อันนี้คุณคุณสเปลแท็ก แก๊งร็อกเก็ตชัวร์ๆดูไงหน้าตาไม่ใช่ยิม โหชุดเราก็กลายเป็นชุดร็อกเก็ตไปแล้วอะ ไม่เป็นไร ชุดโหดดิ อืม เฮ้ย เดี๋ยวนะ <gasps> คุณผู้ชมเดี๋ยวน้ำมัน โอ้ my god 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 ไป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 เลยไปเลยไปเลยสู้เลยไม่รู้ว่าคืออะไรมันรู้แหละว่าคืออะไรมันคือม่อนบิน ตอนแรกจะจับไงแต่มันกลายเป็นบอสที่สุดจะเท่เพราะฉะนั้นเราจะสู้กับมันอุ๊ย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 ปาบอลแบบองศาโคตรเท่ประมาณนี้ใช่ไหม ลงให้หน่อยได้ปะ <laughs> อืม โอเคเรายอม ไม่มีภาพ ไม่มีม่อนบินตอนนี้ไม่มีภาพที่จะ สู้กับมันได้เลยอะม่อนบินม่อนบินม่อนบิน บินกลับมาหน่อยได้ไหมอะมันหายไปแล้ว เสียดายมาก โอ้ช่างมัน ทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ต้องรีบหาม่อนบินแบบให้ไวที่สุดอะ เราไปผจญภัยต่อดีกว่า เดี๋ยวเดินทางไปเรื่อยๆก็เจอตัวบิน Master Ball อยู่ข้างล่างนี้ โอเค ไหน โอ้เราได้ของมาเยอะเลยนะเยอะจนแบบของเต็มอ่ะเนี่ยของขายทั้งนั้นเลยพวกเนี้ยเก็บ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 อันนี้ไม่ใช่โอ้ โอ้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 บอสเหรอโอ้ยตัวนี้เหรอ เข้ามา ฉันไม่รู้หรอกนะว่าแกโหดแค่ไหนนะ เจ็ดสิบเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเจ็ดสิบเลยนะเอาตัวงองแงงไปรับ damage สูตรเดิมก่อนเข้ามาแล้วจับแกมันสู้ไม่ได้หรอกตรงๆอ่ะสูตรเดิมเลยให้มันตีเราจนกว่าท่ามันตีมันจะหมดอ่ะไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะหมดหรือเปล่าอ่ะแต่เราจับอย่างนี้ไปก่อนตกใจนึกว่าลูกนึกว่าลูกเดียวได้ <laughs> ตกใจตกใจจริงมีท่าอะไรที่มันให้อ่อนแรงออกมาตอนนี้ไม่มีหรอกแต่ฉันจะจับแกบัตรเดี๋ยวนี้เลยโหดเหมือนกันแน่ตัวนี้เวลเจ็ดสิบแต่ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจับได้เอ่อเวลสามแปดตัวนี้เรามีอะไรที่มันไม่มีสถานะอะไรเลยอ่ะอันนี้ก็แค่แบบป้องกันเราป้องกันตัวเองอันนี้ธาตุเหล็กไอตัวนี้ธาตุเหล็กใช่ป่ะหน้าตามันดูเหมือนเหล็กหินมากเลยอ่ะน่าใช้บอลนี้ได้นะโอ้โห ทีเดียวตายเรียงตัวเลย Sand Attack เหรอ เทค Tail Sweep เอ่อ Beast Takedown อันนี้ไปแรงมาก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 โอเคลดอาจจะทำให้จับได้ง่ายขึ้นให้มันอ่อนแรงให้บอลนี้ดีกว่าเริ่มไม่มั่นใจแล้วมันใช้เหล็กหรือว่าอะไรหรือเปล่าแต่มองจากดาวอังคารก็รู้ว่าจับไม่ได้ จริงๆดูไงก็จับไม่ได้แต่ก็จะลองตายหมดตี้หมดตี้จริงโอ้ Cannon Spore อันเนี้ยท่านี้โหดท่ายื้อเลยแต่ว่ายื้อไม่ได้เราตายเรียงตัวแล้วขอร้องละโอ้โหกระดิกทีเดียวแล้วก็โดนตีไอ้โดนตีทีเดียวมาเทพเจอเทพ <laughs> ซึ่งเทพตัวนี้สู้ไม่ได้ เทพเวลห้าสิบกับเวลเจ็ดสิบไอ้นั่นมันดูเป็นเทพที่มันดูดีกว่าเยอะเลยตายโอ้โหตายโอ้โหคิดว่าฉันจะยอมเหรอ บอลฉันจะหมดอ่ะฉันฉันมีตังค์ซื้อบอลแล้วแค่นั้นเอง แกต้องอยู่กับฉันอีกยาว พูดแค่นี้ดีกว่า เราคืนชีพได้ปะคืนชีพมาอีก wave หนึ่งเลยเอ่อคืนชีพคืนชีพคืนชีพจนกว่าท่ามันจะหมดอ่ะโอเคมาอีก wave หนึ่ง เร็ว อยากได้อ่ะ อยากได้มากๆจนกว่าท่าโจมตีมันจะหมดอ่ะสาม เด้งสองทีอ่ะอีกทีเดียวเองอ่ะเยี่ยมท่าโจมตีมันใกล้หมดแล้วใช่ไหมใช่ไหมขอให้ใช่ ถ้าตัวเราเริ่มไม่ตายเมื่อไหร่เราเริ่มสับเป็นตัวหลักเราแล้วตีเลย โอ้โห โหดนักใช่ไหมเราไม่มีคืนชีพแล้วด้วยอ่ะเราน่าจะซื้อคืนชีพมาประมาณล้านกว่าก้อนได้น่าจะซื้อมาเยอะใครจะไปรู้ว่าจะเจอเทพขอร้องละโอ้โหมันเด้งสองทีอ่ะเด้งอีกทีเดียวอ่ะมันไม่ได้มันมันดูเหมือนไม่ได้จับยากขนาดนั้นนะจริงมันดูจับง่ายอยู่นะแต่เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะไอตัวนี้มันท่ามันเอ็นดูเอ็นไม่ได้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 ท่านี้ทำให้มึนงงเหรอ <laughs> ไม่รู้อะ speed น้อยเกินจับไปเลย ดวงและหวังดวงแล้วทีเนี้ย ไม่หวังอะไรแล้วหวังดวงจริงเราหวังอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามันตีทีเดียวแตกเลยสองสองสามสามสามโอ้เด้งสองทีอ่ะโอ้ มันเด้งสองทีอ่ะไม่ถึงสามอ่ะนิดเดียวไม่ได้อ่ะตายรัวๆเลย ตายแบบตายรัวๆเลยเหลือตัวท้ายแล้วอ่ะไม่น่าแล้วไม่น่าได้แล้วไม่น่าได้แล้ว ฉันตีปล่อยเออ โอ้ยไม่คิดว่าจะได้เทพอีกตัวหนึ่งหูได้ไวมาก ตอนนี้มีเทพสองตัวแล้ว โอ้โห เราแบบโคตรจะไว แต่เทพมันก็ไม่ได้โหดเลยนะเทพพวกเนี้ยแต่ก็เอามาแบกได้แล้วล่ะ ชึบ เขา นี้เรียบร้อยไป ลุยต่อ แต่เรากลับหมู่บ้านกันดีกว่าเราซีแง่ทั้งตี้เลย เดี๋ยวเชื่อ ปาบอลแบบไม่รู้ว่าปาไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้แล้วมันก็ได้จริงดวงดีสุดๆถ้าดวงไม่ดีนี่ตีแง่ไปแล้ว เดี๋ยวเราของไปขายด้วยแล้วก็ออกไปจนไทยไทยต่อโหคุ้มมากๆในเทศทั้งสองตัวเดี๋ยวดูซิ เอ้ยหนุ่ม ขี่ได้ ปัญหาคือ <gasps> ได้แล้วแล้วได้ตัวบินแล้ว อ๋อหนุ่ม โจ ชิบ โจ ตัวบินอยู่นี่ อ้าวโอ้โอ้ติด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  บินได้แล้วสบาย <laughs> บินทีตายเลยดีที่ฝ่าพัดคอ มาแล้ว เจ๋ง ชิวๆเลย แชร์แวบ รองเท้าอ่ะ เรานี่รองเท้านี่เราขอแค่รองเท้าแค่นั้นละโหพอไม่มีรองเท้าวิ่งอย่างช้าเลย พอไปกลับเล่นไมค์ครับปกตินี่ไม่ชินชัวร์ป้าบเล่นซีรีส์นี้ยาวๆนี่คือไม่ชัวร์แน่นอนไอ้ไม่ชินแน่นอน เรียบร้อย ยังไม่เคยได้สิ่งที่เรียกว่า Master Ball นะหาตั้งนาน ว่าหาจากว่าแบบการเอาไอ้ Master Ball นี่แหละแต่ยังไม่เคยเจอเลยแต่ว่าไปของก็เริ่มเต็มจริงๆนะ แย่ละ โอ้แย่จริง ถังลาวาเยอะเกินไป ลาวา เราจะหย่อนตรงไหนดีอะ หย่อนตรงไหนปลอดภัยที่สุด หย่อนตรงนี้แล้วกันนะ อืม หย่อนตรงนี้ก็ได้เป็นบ่อลาวาไปเลย เอ บี ซี sorry มันจะเป็นจริงๆที่จริงมีที่หย่อนที่ดีกว่านี้แหละแต่ว่าช่างมันเถอะ โอเคเราไม่น่ามีอะไรแล้วปะ นี่ล่ะผลกรรม <laughs> ไม่นะ หย่อนเพิ่มนิดนึงนะโอเค โอเคโอเคไปละ ไปรู้ต่อ คนบนนี้มีของเยอะเลยอ่ะเราน่าจะรู้หมดแล้วนะใช่ไหม ไม่หมดหรอก เอาพวกนี้ไปขาย อืมรู้หมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้ว เรา ไปเอานี่ขายซะหน่อยแล้วก็ไปเอาทองค้ากระเป๋าเลยดีกว่านี่ บ้านที่เราเผา ทองไว้น่าจะเผาหมดเกลี้ยงแล้วใช่ป่ะ เยอะมาก กระเป๋ามาอัปเกรดต่อไปก็ diamond เรียบร้อยดูหูยกระเป๋าเยอะมากสบายสบายอันนี้อาจจะปรุงยา speed ในอนาคต ทุกซีรีส์ทุกซีรีส์บอกปรุงยา speed หมดแต่ไม่เคยได้ถึงขั้นปรุง <laughs> มันเป็นช่วงหลัง late game แบบอู้ฟู่จริงๆอ่ะ อนาคตอยากได้ใช้ไงเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังก่อน เราได้มี waystone เรียบร้อยแล้วของค่อนข้างเต็มนะเก็บบอลไปก็ได้เก็บบอลไปอันนี้ก็เก็บไปของสำคัญเก็บไว้นี่หมดมีอะไรเก็บอีกอะหลักๆก็ประมาณนี้แหละหลักๆอืมใช่ waystone เก็บนี่ไปที่เหลือก็เป็นของจิปาถะไปกันต่ออยากจับเทพได้อีกสักตัวหนึ่งจริงทีมโหดเลย น่าจับเทพที่เหลือแบบสบายๆแล้วถ้ามีตัวแทงอีกสักตัวหนึ่งอยากสู้อ่ะมาสู้เลย เข้ามา ขอเคลียร์ยิมนี่เลยมันไม่ใช่ยิมอ่ะมันคือแบบ งงแงงๆอ่ะเข้ามา คลายหมดเคลียร์หนึ่งตัว มันสู้ได้อีกปะ ไม่ได้แล้ว เอ่อ Battle Trainer เรียกวันต่อหนึ่งครั้งต่อวันเหมือนมาฟาร์มเวลไงไม่รู้ป่ะ โอ้จริงแฮะเหมือนมาฟาร์มเวลไงไม่รู้อะเดี๋ยวอนาคตเราต้องทำที่ฟาร์มเวลของเราก็จากที่นี่แหละ ฟาร์มเวลจากพวกด่านนี้ดีกว่าถ้ามี waystone เรา warp ฟาร์ม warp ฟาร์มทีละหมู่บ้านที่เราผ่านเลยก็ได้ อืม อย่างนั้นจะง่ายกว่ามากๆ แต่ถ้าได้ Master Ball ก็ยังไม่อยากใช้จับเทพหรอก น่าใช้จับตัวที่อยากได้อะตัวที่อยากได้ก็ต้องไปศึกษาเพิ่มว่าแบบแต่ละ biome มัน ให้ตัวอะไรแค่นั้นเอง มัน spawn เกิดตัวอะไร แต่อยากได้เรควอซ่าละหนึ่ง แน่นอนเลย อุ้ย ขึ้นข้างบนเหรอ เรควอซ่าเกิดที่ Sunflower เรา save ไว้อยู่ แต่บินไกลโคตรๆแน่นอน โอเค Power Lane ได้อีกแล้ว แถบนู้นเหมือนจะมี Master Ball ใช่ปะอุ้ย Pigeon นั่นนึกว่า shiny เห็นมาแสดง เราลองสู้บอสบ้างดีกว่า นี่บอส ดูสิ โซโล่ ไป ลุยเลย เวลอะไร เวลสูงอะเนี่ย อุ้ย เวลสูงขึ้นเยอะเลยนะ พวกเราตายไปแล้วฮะ อุ้ยแต่เราตีทีเดียวแบบอย่างแรงอะ อืม ไม่จับอะโอ้ เพิ่งเคยเจอ มีเรือด้วยเหรอ เรือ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  นี่แน่ มีอะไรอะเข็มทิศ อืม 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 มันไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรจริง เนี่ยขายได้ราคาน้อย อันนี้เหรอเชียร์บอลมา อันนี้ก็มา ไม่รู้ว่าโหดขนาดไหน แต่ไม่เคยเจอ เอาอันที่ไม่เคยเจอแล้วกัน โอ้ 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 ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม เยี่ยม กระเป๋าใส่บอล ลองดูแป๊บ ขอลองดูเลย ถ้าเป็นกระเป๋าใส่บอลจริง เราจะแดง เราจะใช้ใช้บอลได้โดยไม่ต้องเก็บใส่กระเป๋าพวกนี้เรา เราจะประหยัดช่องไปได้เยอะมากๆ ใช่ไหม เก็บเก็บเก็บ ทดลองกับคอยคิง คอยคิง เฮ้นายตรงนั้นน่ะ ไหน ว้าว นี่ไง เรา สามารถพกบอลได้แบบโคตรเยอะ โดยไม่เปลืองช่องได้แล้ว คุ้มมากอ่ะอ๋อไอ้บ้านหลังนี้ที่แท้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ที่เป็นเรือ ใช่ใช่เราต้องจำไว้ที่เป็นเรือ อืม ที่เป็นเรือคือมีกระเป๋าเออ อันนี้ Master Ball นี้มันอยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่ตรงไหนอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ เอามา เวฟ โอ้โห ไม่เจอ ไม่เจอสิ่งที่เรียกว่า Master Ball เลยแม้แต่นิดเดียว แล้วเราเข้าเขตนี้แล้วอ่ะ หิมะ มันมีอะไรเกิดไหมอ่ะ Sunflower เราลืม save ไว้ เราเจอตั้งแต่ต้นเกมอ่ะเอ้ยจำได้ว่าเรา save ไว้แน่ๆแต่มันหายไปไหนจุด mark อ๋อ จุด mark มัน อันนั้นพวกนั้นมันก็ไกลแค่ไหนมันก็มีนี่หว่า แต่ทำไมจุด mark ไอ้นั่นหายไปอ่ะ mark ได้แค่ทีเดียวเหรอ จริงปะเนี่ย ไม่รู้เลยอะ อี พี อ เยี่ยม เอา อี พี แชร์ขายเลย <laughs> เอา อี พี แชร์ขาย ขาย อี พี แชร์ ยังโหด ขายทันที ไม่ต้องสื่ออะไรมาก เวอร์ชันหลังๆนี่มันคือทำมาแบบให้ผจญภัยอย่างเดียวจริงๆนะเนี่ย ไม่ต้องสร้างบ้านสร้างอะไรเลย มันมีบอลมีของมาให้ครบเลยอะ สร้างบ้าน พัฒนาช้ากว่าอีกจริงๆ อย่างนี้พัฒนาไวมาก แต่ตอนนี้กำลังบิน ตามหาความหวังเล็กๆน้อยๆสิ่งที่เรียกว่า sunflower อยู่นะ เพราะว่าเราแค่เดินอะ เดินไม่ไกลอะมันก็น่าจะอยู่สักที่หนึ่งอะแถวๆที่เรา mark นั้นอะ คือ power lane เยี่ยม ไม่เยี่ยมเลย ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไปต่อ ล่องน้ำหน่อยแล้วกันเผื่อเทพอะไรเกิด ลูเกียไง ใช่ไหม ลูเกียเกิดตะวันตกปะไม่รู้อะ โอ้ Master Ball จัดมาเลย เทพตัวอะไรก็ได้ตอนเนี้ย จัดมาเลย ได้ Master Ball ละ แต่ว่า <laughs> ก็ดีใจแหละ แต่ว่าไม่ได้ดีใจแบบกรี๊ด <laughs> แต่ว่ามัน มันเจอแบบมันเยอะมากเลยนะเพื่อจะเจอ Master Ball อะ เฮ้ยตัวอะไรนะใน map ดูเท่ๆ นี่คืออะไร มันดูเป็นอะไรใต้น้ำที่ น่าพิศวง เฮ้ย เทพเกิด ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ <laughs> ตัวเราเองนี่หว่า <laughs> มันคือโปเกมอนของเราเองไอเราก็งงกับเทพเกิด มันไม่ทำไมมันไม่แจ้งเตือนปะ ซึม แต่แต่แต่ถ้าเกิดตัวเมื่อกี้ซ้ำก็ไม่จับแล้วล่ะ นี่คืออะไร สิ่งนี้เรียกว่าอะไร Master Ball นี้อาจจะจับเทพเฉพาะตัวที่อยากจับได้เท่านั้นไอ้ที่อยากได้นั้น ถ้าเป็นตัวอื่นก็ใช้บอลธรรมดาดีกว่า จริงๆนะ มีอะไรให้ลุ้นไหมอะ นอกจากฐานอะที่เนี่ย มีอะไรให้ลุ้นไหมมีอยู่แล้วล่ะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม เบ็ด ของดี แต่จะไม่ได้ตกปลาอันนี้กล่องโปเกมอนเหรอ เบ็ดกูดกูดกูดมีแต่กูดกูด อันนี้เก็บ โอ้ ริโพ ทำอะไรได้อะ ไม่รู้ <laughs> เก็บโอลอตเบ็ดเก่าเบ็ดใหม่กูลอตโอเคเอาเบ็ดใหม่ดีกว่า อันนี้เตาเผาไม่มีความสำคัญ โอเคเก็บก่อนอันนี้ไว้นี่เลยปล่อยไว้ปล่อยไว้ตรงนี้โอเค หลังจากนั้น ไปขุดต่อ อะไรต่อ นี่แต่ของมันก็ไม่ได้เต็มง่ายหรอกเดี๋ยวก็ได้ของซ้ำๆได้ของซ้ำๆมันก็ไม่เปลืองช่องแล้ว ไม่หมดว่ะยังเหลือข้างบนอีก ชั้นบนนี่ไง โอ้ย ไม่รอดหรอกไม่รอดสตาร์สตาร์เรา มีอะไรไหม หมดแล้วของแท้ นี่เปิดไฟเหรอ ไฟไม่เห็นติดเลย อืม อืม โอ้โห ถ่านเท่านี้พอไหมอ่ะ ไม่พอหรอก ขุดเพิ่มขุดเพิ่ม เราจะเราจะเริ่มเริ่มมีความคิดที่จะสร้างบ้านแล้วล่ะเอาจริงนะนี่จับตัวอะไร สักตัวหนึ่งที่มันเป็นเทพอะตอนเนี้ย ที่เป็นเทพที่เราอยากได้ก็มีแค่เลโคซ่าตอนเนี้ยที่นึกออกได้นะ เพราะว่าเทพตัวอื่นยังไม่ข้อมูลยังไม่แน่นเลย ว่าแบบมันเกิดตรงไหนบ้างอะไรยังไงอะ ซึ่งเลโคซ่า Sunflower ซึ่ง Sunflower เราเสียไปอะ เสียช่องทางไว้เพราะว่าเรา จำได้ว่า save แล้วแต่ว่ามัน oh my god Sunflower งั้นหายากมากๆเลยนะ เพราะว่าเป็น sunflower ที่แบบใหญ่มากอะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต้องเอาตัวนี้เป็นว่ายน้ำไว้ก่อน ใครเอาก้าไว้ที่หลัง มา อืมห้ามโจมตีโจมตีแล้วก็น็อกแล้วก็ห้ามใช้ Master Ball ด้วย Ancient เหรอไหนขอดูสิจะโหดขนาดไหนใช้ Ancient Ball น่าจะไม่ตู้ลูกเดียวแต่หรอกน่าจะใช้หลายลูกพอสมควรเวลาแล้วเชียวไม่ติดแล้วกลัวหยิบ Master Ball มากๆพูดจริงกลัวเผลอหยิบ Master Ball มากๆหยิบ Master Ball นี่ซึมแต่ลาพาร์ทนี่เป็นอีกตัวที่จับยากเหมือนกันนะถ้าเราไม่ตีเลยสักตัว ไม่ตีเลยสักคิดอะเราต้องกดบอลแบบช้าๆแล้วทีเนี้ยเพราะว่าถ้าโดน Master Ball ขึ้นมานี่นั่งนั่งร้องไห้ติดโอเคเยี่ยมได้ละสวยงามต่อมาเราอยากให้มาอยู่ในสล็อตเราอะซึ่งต้อง warp แบบนึงนะ เอาลาพาร์ทมา ก็มีของมาให้ด้วยแฮะ มันให้ของอะไรมาอ่ะ สร้อย ไม่รู้อะ แล้วก็ warp กลับตอนนี้ก็ตอนคืนไอ้นั่นเกิดปะ สิ่งที่เรียกว่า คาโอกา มาโล ไม่รู้ว่าคาโอกาเกิดไหม โอ้อ๋อนึกว่าหายโถเอ้ยเกือบซึม นึกว่าหายไม่หายไม่หาย โอ้ยผิดตัวต้องตัวนี้สิ มา อ้าว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมมัน ว่ายน้ำไม่ได้ล่ะ เอ้หนุ่ม เอ้หนุ่ม ทำไมนายว่ายน้ำไม่ได้วะเพื่อน อือ มันติดหรือว่าอะไรอะ หรือว่านี่คือ speed ว่ายน้ำแบบที่ ซึมแป๊บ <laughs> ทำไมจับมามันใช้งานไม่ได้ล่ะ โอ้สถานที่นี้มันเหมือนแบบจุดเกิดของตัวอะไรที่มันแบบ น่ากลัวน่ากลัวมาก เราควรอยู่ที่นี่ต่อไหม มันน่าจะเป็นของที่ดีมากอะนะตัวจุดเกิดที่เนี่ย biome นี้น้อยมากอะตั้งแต่เล่นมาไม่เคยเจอ biome เนี้ย อืม แต่มันก็อยู่ใกล้ snow เนาะแล้วก็ ค่อยแวะกลับมาก็ได้ sunflower ใช่หรือไม่ ไม่รู้แต่เจอหมู่บ้านโอ้โหทำไม ทำไม Master Ball สามอันเลยอะ นั่นนี่คืออะไรอะ ที่นี่คือ ที่นี่คืออะไร ชึบโชเช ชึบ เชโช มีอะไรใหม่ นี่ไงทางเข้าโอ้โห enchant พร้อมเลยนะ ขุดมา อืม โล่งๆอย่างนี้เลยเหรอ ไม่มีอะไรจริงอะ ไม่มีชั้นสองไม่มีอะไรเลย โล่ง ไปดีกว่า ชึบ โอ้ เกือบครบละเกือบครบจริงๆ ตรงนี้ไงมีจุดฟาร์มเวลเยี่ยมมี waystone ด้วย เป็นจุดเลเวลสองเลยแล้วกัน loot loot บอลมา โอ้เราคืนชีพเยอะมากนะ ตอนเนี้ยเรามีของคืนชีพเยอะมากล้นมากแล้วไอตัวคืนชีพเราอะเราคืนชีพเราแค่สี่ชุดพอป่ะสี่ชุดพอหลังจากนี้ไม่ต้องเก็บแล้วคืนชีพอะ ปล่อยเลย emerald เอามาอาหารไม่ อืมคืนชีพล้นเกินแล้ว คืนชีพหลังจากนี้เก็บไปขายไม่ไม่ไม่ทำอะไรเพิ่มละ อืมบอลพวกนี้เก็บมานี่ขายแพงอันนี้ก็ขายแพง บอลเอามาให้หมด ไม่ให้เหลืออันนี้ก็เก็บมา emerald เราเยอะมากๆอะตอนเนี้ย โอเคอันนี้ขุด แล้วก็ waystone เอามาวางไว้ตรงนี้หน้าที่ฟาร์มเวล เลเวลสอง เป็นจุดฟาร์มเลเวลสองเรามีเลเวลหนึ่งแล้วโอเค ที่เหลือไม่เนี่ยมีอะไรแล้วปะ เออ ไม่มีแล้วละอืมอันนี้คือ นานๆทีจะเจอ มีอะไรไหมในนี้ในกล่องนี้ดาบ อืมไม่ ไปเลยดีกว่าขอ Master Ball Lucky Egg โอ้โห ลืมไปเลยว่ามีของสิ่งนี้ ประมาณแบบชาติกว่าเพิ่งจะเคยเจอ Lucky Egg โอ้โหทำให้ อี พี คูณสองใส่กับมอนที่เราจะฟาร์มเวลได้ ของดีมากๆ เพิ่งจะเจอ เปิดมา <laughs> โอกาส drop มันพอๆกับ Master Ball เลยเหรอ จริงๆแล้วมันยากขนาดนั้นเลยเหรอ เราได้ Master Ball มาก่อนที่จะได้ Lucky Egg หรือมันแล้วแต่ดวง Sunflower ไหมตรงเนี้ย Sunflower ไหม เดี๋ยว Sunflower เมื่อไหร่เดี๋ยวเรานั่นเลยปลูกผักสร้างบ้านทำสวนแถวนี้เลย แบบว่าใช้ชีวิตอยู่ที่ Sunflower หนึ่งร้อยวัน จะเอาเลโกซ่าได้แค่นั้นแหละ เออ Master Ball ไม่เคยได้ Master Ball หรอก ไม่เคยจะมี Master Ball น่ะ ไม่เคยจะมี Master Ball please Master Ball มาร์มาร์มาร์ Master Ball อี พี อ ก็ดีนะ แต่เรามีอันหนึ่งแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นต้องเอาอีกอันหนึ่งป่ะ Master Ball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  Master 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 อะไร Master Ball อุ้ย อ้าวล่ะ เราเจอสิ่งที่อยากเจอมานาน เมกาลูคาริโอป่ะ อืม เราฮิวเรียบร้อยยังอะเปิดกระเป๋าเลย เราต้องเอาอะไรออกมาบ้างหนึ่งสองสามสี่ กะสู้ยันเช้าอะ เมกาลูคาริโอ ฮิวไม่ได้หรอไม่ได้ ลุยเลย โอ้ร้อยสิบไปร้อยหนึ่งยังไงเราก็โจมตีแรงดุดๆแล้วป่ะโจมตีเลย เป็นไปได้เป็นไปได้ไงที่มัน speed เร็วกว่าเราอะยิงไปเนี่ยอันหนึ่งนะลูคาริโอนะเมกาลูคาริโอนะเออไม่เราไม่ใช่จะจับเราแค่จะคืนชีพให้มันอะโอ้โห มีอะไรที่ทำให้มันฮิวก่อนใช่ฮิวก่อน เอช พี full no no effect เหรอเดี๋ยวก่อนนะอันนี้อันนี้ไม่ใช่ฮิวหรอถ้าเหล็กชนะใช่ไหม Quick Attack Metal Sound โอ้โหไม่มีท่าดีๆเลย Flame Change เหรอไม่แรง Aura Spare จังหวะท่าโจมตีแกจะหมดอ่ะฉันเล่นได้ยาวๆอ่ะมาจังหวะท่าโจมตีแกจะหมดอ่ะมันมีสูตรนี้อ่ะวิธีสูตรเดียวที่จะสู้ได้แล้วตอนนี้วิวมันโหดเกินไป Metal Sound Flame Change Quick Attack Quick Attack <laughs> ดูเลือดมันดีเลือดมันน้อยมากเลยเลือดมันลดน้อยนิดเดียวเองอ่ะเกาหัวเลยที่ผ่านมาแสดงว่ามันคือล้างเอฟเฟกต์ทุกอย่างแต่แค่ไม่ได้ล้างแบบแล้วเมื่อไหร่ท่าโกงๆแกจะหมดอ่ะอ่ะฉันฮิวเรื่อยๆอ่ะฮิวแบบคืนชีพเรื่อยๆอ่ะแต่ท่าโจมตีเยอะซะด้วยนะเอ่ออันนี้ตีได้ไหมแรงกว่านะ speed สู้ไม่ได้ต้อง Quick Attack เท่านั้นเลย Quick Attack สู้โอ้โห ไม่มีภาพถามจริงยอมแพ้ได้ปะยอมก่อนยอมก่อนถ้าเรา warp มันจะหายไปเลยปะ ไม่หายรอแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงนะ <laughs> รอแป๊บนึงนะเอ่อเลเวลเลเวลไหนเลเวลหนึ่งไป รอแป๊บนึงนะลูคาริโอนะ ฮิว โอเคฮิว อือหือ โอเค แล้วก็ ซื้อของหน่อย ซื้อที่ฮิวเลยเหมาที่ฮิว buy ฮิวใครใครขายที่ฮิวไม่มีไปเลยก็ได้ไม่งอหรอก หายแล้วใช่ปะ ใครจะอยู่ <laughs> ซึมละเสียดายถามจริงใครจะอยู่ warp ไปขนาดนั้น warp กลับมามันก็หายอยู่แล้วป่ะ ไม่เป็นไรเราสู้ไม่ได้อ่ะเราต้องการ waystone แค่นั้นเลย สำหรับหมู่บ้านเท่านี้โอ้โหไม่หมู่บ้านไม่เท่านี้นี่หว่าหมู่บ้านมันใหญ่มาก เดี๋ยวนะ โอ้ โห แต่หมู่บ้านแบบนี้ไม่น่ามี waystone หมู่บ้านใหญ่ แต่ที่มีก็คือร้านค้าเข้าก่อน ร้านค้า เอิ่ม เปลี่ยนขอซื้อสิ่งที่เรียกว่า มีอะไรซื้อไหมอะฮิวอะ super heal อะ <laughs> เราหันมาพึ่งของฮิวแล้วเหรอ มันต้องพึ่งจริงโอเคแล้วเราดันไปทิ้งสักเกี้ยงเลยนะของฮิวอะ โอเคไว้ที่นี้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวรอบหน้าเกรงว่าน่าจะขยายกระเป๋าแล้วเพราะว่ากระเป๋ามัน มันขาดเยอะเลยอะของมันเริ่มเต็มแล้วอะน่าจะต้องหาที่สร้างบ้านจริงจังสักที่หนึ่งแล้วล่ะเป็นบ้านหลักเลยน่าจะสร้างแยกไม่น่าจะเป็นในเมืองในเมืองมันคับแคบอะสร้างเองดีกว่าโล่งๆ